สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rainy Day ของฝนค่ะ วันนี้ฝนก็มีข้อมูลดีๆนะคะ มาฝากกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะ ข้อมูลวันนี้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการถือวีซ่านักเรียนทำงานในออสเตรเลียนะคะ หลายๆคนนะคะสอบถามฝนมาว่าทำงานในออสเตรเลียโดยที่ถือวีซ่านักเรียนเนี่ยคุ้มไม่คุ้มนะคะ วันนี้ฝนก็จะมีข้อมูลตรงนี้มาฝากนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ คนถือวีซ่านักเรียนนะคะมี 2 จุดประสงค์ค่ะจุดประสงค์แรกนะคะก็คือตั้งใจจะมาเรียนเพื่อรับวุฒิปริญญาตรีหรือปริญญาโทหรือว่าตามสาขาต่างๆนะคะ ที่เขาตั้งใจจะมาเรียนนะคะในนี้คือตั้งใจมาเรียนจริงๆ จุดประสงค์ที่2ค่ะก็คือถือวีซ่านักเรียนตั้งใจมาทำงานค่ะ เพราะว่าอาจจะด้วยความว่าสมัครวีซ่าอื่นไม่ได้นะคะ อาจจะสมัครวีซ่าทำงานไม่ได้ หรือวีซ่าอย่างอื่นไม่ได้ ก็ถือวีซ่านักเรียนก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายสุดว่างั้นก็ตามนะคะ ก็มาทำงานนะคะ วันนี้ฝนจะมาแจ้งให้ทราบว่าค่าใช้จ่ายต่างๆในการถือวีซ่านักเรียน แล้วก็เราทำงานไปด้วยมันคุ้มหรือเปล่า ค่ะสำหรับใครนะคะที่ถือวีซ่านักเรียนแล้วก็ตั้งใจที่จะมาทำงานนะคะในประเทศออสเตรเลีย วันนี้ฝนก็มีข้อมูลนะคะรายรับรายจ่ายอะไรต่างๆ โดยคร่าวๆนะคะ มาให้ทุกคนทราบว่าคุ้มไม่คุ้มนะคะ แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวฝนขอแจ้งกับทุกคนไว้นิดนึงนะคะว่าเวลาเราติดต่อเอเจนต์นะคะ เรื่องที่จะขอวีซ่านักเรียนอะฝนอยากให้ทุกคนเนี่ยบอกกับเอเจนต์ไปตรงๆนะคะว่าเราตั้งใจมาทำงาน เพราะว่า หลายครั้งนะคะที่เอเจนต์เนี่ยเขาจะเลือกโรงเรียน ให้เราอาจจะเป็นโรงเรียนที่เขาค่อนข้างจะเข้มงวดหรือเคร่งครัดในการเรียนนะคะ มันจะทำให้เวลาการทำงานของเราเนี่ยมันค่อนข้างลำบากนะ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าคุณเลือกโรงเรียนที่เขาเคร่งกับ การกฎระเบียบกับการทำงานกับการส่งงาน กับการต้องมาเรียนอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะทำงานได้ลำบากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือบอกกับเอเจนต์ไปเลยว่าเราตั้งใจจะมาทำงานเป็นหลักนะพูดง่ายๆ เขาก็จะเลือกโรงเรียนที่ค่อนข้าง flexible นะคะ ก็คือเป็นโรงเรียนที่ง่ายๆให้กับเรานะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่ได้เลือก เราไม่ได้บอกกับเอเจนต์โดยตรงว่าจุดประสงค์หลักของเราคืออะไรเนี่ยมันทำให้การสื่อสาร ผิดพลาดแล้วก็ทำให้ คนที่จะตั้งใจมาทำงานบางทีมันก็ทำงานลำบากอะไรเงี้ยนะคะ แต่สำหรับใครที่ตั้งใจมาเรียนจริง ๆ ก็บอกกับเอเจนต์ไปเลยว่าเราตั้งใจจะมาเรียนจริง ๆ ก็คือการทำงานก็อาจจะเป็นรองเนาะเป็นก็คือแค่ทำงานเก็บเงินกินขนมอะไรเงี้ยนะคะ อันนั้นก็บอกเขาไปเลยว่าเราตั้งใจจะมาเรียนจริงๆจริงเขาจะได้เลือกโรงเรียนที่เป็นเกรด A โรงเรียนดีๆ ให้กับเรานะคะโอเคค่ะ แล้วก็สำหรับคนนะคะที่ตั้งใจมาทำงานนะคะ ถือวีซ่านักเรียนนะคะ ค่าใช้จ่ายในการถือวีซ่านักเรียนก็คือแน่นอนละค่าสมัครวีซ่านักเรียนนะคะ แล้วก็ค่าเทอมนะคะ ซึ่งเราจะต้องจ่ายทุกเทอม มันก็ทำให้การทำงานกับวีซ่านักเรียนเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วคนทำงาน ที่ถือวีซ่านักเรียนเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยเขาทำได้แค่ 20 ชั่วโมงนะคะ ต่อ 1 สัปดาห์ อันนี้ตามกฎหมาย ถ้าคุณทำเกินก็หมายความว่าคุณทำผิดกฎหมายละ เขาสามารถ ถ้าเขาจับได้เนี่ยคือเขาสามารถที่จะ cancel วีซ่าของเราได้เลยนะคะ แต่ถามว่าคนไทยส่วนใหญ่มาอยู่ที่นี่ถือวีซ่านักเรียนตั้งใจมาทำงานทำงานแค่ 20 ชั่วโมง มันอยู่ไม่ได้หรอกค่ะ มันไม่พอใช้หรอก ทีนี้เนี่ยมันก็เป็นส่วนมากเลยนะที่เด็กนักเรียน ที่ถือวีซ่านักเรียนตั้งใจมาทำงานเขาก็ทำงานเกินนะคะ ก็คือทำงานเกินเวลาทำงานเกิน 20 ชั่วโมงต่อ 1 สัปดาห์นั่นเอง โดยที่เขาก็จะบอกเอเจนต์ก็คือเลือกโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนที่แบบ flexible นะคะ ก็คือง่ายๆ อาจจะไปเรียนแค่อาทิตย์ละวันหรือ 2 วันนะคะ ส่วนที่เหลือก็คือเป็นเวลาทำงานนะคะทำงานแต่ละที่เนี่ยเขาไม่ให้ทำเกิน 20 ชั่วโมงถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กนักเรียนที่นี่ก็จะทำหลายที่ อย่างเช่นทำร้านอาหารร้านนี้ 2 วัน ร้านโน้น 3 วันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเขาก็จะ ทำงานหลายๆหลายๆ job พูดง่ายๆนะคะ ซึ่ง เวลาเราทำงานเนี่ย เงินได้มาเนี่ยก็ต้องมาจ่ายค่าเทอม ค่าเทอมเนี่ยก็คือจ่ายทุกๆ 3 เดือนนะคะ ก็คือเลือกเขาก็จะเลือกโรงเรียนที่มันถูก โดยประมาณนะคะ ค่าเทอมที่เป็น วุฒิพวก certificate นะคะต่างๆ 2 certificate 3 certificate 4 นะคะ เป็น diploma หรืออะไรต่างๆ พวกนี้นะคะ ค่าเทอมที่เป็น college ต่างๆ ก็จะไม่ได้แพงมาก ถ้าพูดถึงอาจจะแพงสำหรับคนไทยนะ แต่แบบสำหรับในออสเตรเลียก็คืออาจจะไม่แพงมาก ราคาที่ไม่แพงมากนะคะ อยู่ที่ประมาณ 1,700 ถึง 2,000 เหรียญนะคะ ต่อ 1 เทอม อันนี้เป็นราคาที่ เรานะคะสามารถที่จะจ่ายได้ทุกๆเทอมทุกๆ 3 เดือน ก็คือให้เพื่อนๆคิดไว้เลยนะคะว่าเรามาทำงานมาเรียนที่นี่นะคะ ถือวีซ่านักเรียนต้องจ่ายค่าเทอมด้วยนะคะ โดยประมาณ 1,700 ถึง 2,000 เหรียญนะคะ ต่อเทอมอันนี้เป็นค่าใช้จ่าย บวกกับอะไรบ้าง บวกกับค่าเช่านะคะ ที่เราจะต้องเช่า อันนี้คือคิดแบบ basic พื้นฐานที่เราเช่าอยู่กับ เพื่อนนะคะ ก็คือแบบเช่าแชร์กันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณอาทิตย์ละนะคะ 200 เหรียญนะคะ อันนี้คือแบบถูกสุดนะ อาจจะแบบ 190 หรือ 200 นะคะ 220 อันนี้สำหรับบ้านเช่าแชร์นะคะ ก็อันนี้คือถูกสุดแล้วต่อ 1 อาทิตย์ เราก็คิดไปว่าเดือนหนึ่ง มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะ 4 อาทิตย์ใช่ไหมคะ 1 เดือน แล้วก็อาจจะมีค่าน้ำค่าไฟ ค่ากินอีกนะคะ ที่เราจะต้องใช้จ่ายอยู่ที่นี่นะคะ บวกกับค่าเทอมที่ต้องจ่ายทุกๆ 3 เดือนนะคะ ก็คือ 1 เทอมมี 3 เดือน ถามว่าแล้วเด็กๆที่นี่น้องๆที่นี่นะคะ ที่เขาถือวีซ่านักเรียนแล้ว ตั้งใจจะมาทำงานเนี่ยเขาอยู่ได้ไหม เขาก็อยู่ได้นะ แต่เราต้องขยัน จะทำงานแป๊บเดียว จะทำงานนิดเดียวไม่ได้นะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ที่นี่เนี่ยพอเราถือวีซ่านักเรียนเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะให้ค่าแรงเราน้อยนะ เพราะเขาเห็นว่าเราเป็นนักเรียน ถือวีซ่านักเรียนเขาจ่ายค่าแรงของเราเป็นค่าแรงขั้นต่ำส่วนใหญ่นะคะ ตอนนี้นะคะค่าแรงขั้นต่ำของออสเตรเลียนะคะอยู่ที่ 19.84 เหรียญนะคะ คิดเป็นเงินไทย เดี๋ยวฝนคิดไว้ให้ข้างล่างนะคะ ต่อ 1 ชั่วโมงนะคะ ก็คือ ทำงาน 1 ชั่วโมงอยู่ที่ 19.84 เหรียญนะคะ ซึ่งคุณก็อาจจะทำสมมุติว่าอาทิตย์ละ 20 ชั่วโมง หรืออาทิตย์ละเกินไปกว่านั้นนะคะ ก็ถามว่าเราก็ต้องเก็บเงินไหมก็ต้องเก็บเงินนะ ทั้งค่าเทอมนะ ทั้งค่าเช่าอีกนะคะ แล้วก็ค่ารถอะไรเงี้ย มันก็ค่อนข้างแพงนะคะ ในการใช้ชีวิตอยู่ฝนพูดถึงในซิดนีย์นะ ที่อื่นก็อาจจะถูกกว่านี้นิดหน่อยนะคะ แต่คือที่ซิดนีย์ก็คืออย่างที่เรารู้ๆกันก็คือมีค่าครองชีพที่สูงมากนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆเราทำยังไง น้องๆเขาก็ต้องทำงานเยอะมากเป็นพิเศษ โดยเฉพาะในช่วงของวันหยุดเทศกาลต่างๆ ที่เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ของออสเตรเลียนะคะ เขาจะจ่ายค่าแรงให้เรา double เนาะ ปกติสมมติค่าแรงชั่วโมงละ 19.84 เหรียญใช่ไหมคะ ทำงานวันหยุดก็จะได้ค่าแรงเป็น 2 เท่าหรือ 3 เท่านะคะ เขาก็จะได้เยอะมาก ส่วนวันหยุดเขาก็จะไม่ค่อยอยากหยุดนะคะ ก็จะต้องทำงาน แล้วก็ ทำหลายๆที่ ทำหลายชั่วโมงนะคะ มันก็จะทำให้เขาสามารถที่จะอยู่ได้ แล้วก็จ่ายค่าเทอมได้ แล้วก็จ่ายค่ากินค่าอยู่ค่าเช่า มีเงินส่งกลับไปที่บ้านนิดหน่อย แล้วก็มีเงินเก็บนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้นะคะ คือเมื่อก่อนเนี่ยออสเตรเลียดอลลาร์เนี่ยมันมีค่าเงินที่ สูงเหมือนกันนะ ก็คือ 28 29 30 เหรียญนะคะ แล้วแบบ 5 ปี 10 ปีที่แล้วอะไรเงี้ย คือแต่ตอนนี้คือค่าเงินมันลงมาก แล้วก็คือมันลงแล้วไม่ยอมขึ้นสักที คือมันลงมาเป็นหลายปีแล้วนะคะ ตอนนี้อย่างที่ฝนดูล่าสุดวันนี้นะคะ ก็คือค่าเงินออสเตรเลียอยู่ที่ 23.60 นะคะ ต่อ 1 เหรียญนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ที่1ดอลลาร์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 28-29 บาท ถูกไหมคะ เวลาเรากลับไทยเราแลกเงินเป็นเงินไทยเราก็ได้เงินมากขึ้นนะ คือตอนนี้เรากลับไทยแลกเงินเป็นเงินไทยเราก็ได้เงินน้อยลงนะคะ ก็มันทำให้อะไรก็แพงขึ้นนะคะ ก็ต้องทำงานแล้วก็เก็บเงินก็ต้องประหยัดกันมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าน้องๆมาทำงานที่นี่เก็บเงินได้ไหม ก็คืออันดับแรกเลยคือคุณต้องเลือกโรงเรียนที่มีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างถูก อยู่บ้านแบบประหยัดก็คือค่าเช่าจะต้องถูกนะคะ กินอะไรก็ต้องประหยัด ส่วนมากทำกับข้าวกินเองก็จะช่วยประหยัดได้ คือทุกอย่างต้องประหยัด ถ้าไม่งั้นเก็บเงินไม่ได้ เพราะที่นี่คืออะไรค่าใช้จ่ายทุกอย่างก็คือแพงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงเราจะต้องทำงานเยอะยังไงมันก็เหนื่อยเปล่าถูกไหมคะ เพราะว่าถ้าเราใช้เงินไม่เก็บมันก็จะไม่มีเงินเหลือเก็บ แล้วก็ ถ้าพูดว่าคุ้มไหมสำหรับฝนนะ ก็คุ้มนะคะ ก็คือคุ้มนะ เอาจริงแต่ว่าเราต้องประหยัดนะ ต้องประหยัดให้ดี ต้องขยันนะคะ มันก็จะคุ้ม แล้วก็อยากแนะนำนิดนึงนะ ให้น้องๆที่มาเรียนหลายคนที่มาเรียนเนี่ย แล้วตั้งใจจะมาทำงานถือวีซ่านักเรียนนะเขาตัดการเรียนทิ้งไปเลยอะคือไม่อยากเรียน คืออยากจะมาทำงานอย่างเดียว ฝนเข้าใจนะว่าทุกคนอยากมาทำงานอย่างเดียว แต่ในเมื่อเรามีโอกาสเรียน ในเมื่อเราจ่ายค่าเทอมไปแล้ว ก็อยากให้ทุกคนตั้งใจเรียนด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเราได้ certificate มา ได้วุฒิการศึกษามาเนี่ย เราจบในสถาบันของออสเตรเลียเนี่ย มันเป็นประโยชน์กับชีวิตของเรานะคะ แล้วก็เราสามารถเอาไปทำงานเวลาเรากลับไทยอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เอาไปทำงาน เอาไปใช้เป็นประโยชน์ในการทำงานชีวิตของเราในอนาคตได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนตั้งใจเรียนด้วย อยากให้เรามาทำงานที่นี่เสียค่าเทอมฟรีๆ ไม่ได้อะไรกลับไปนะคะ ทุกคนนะคะที่ตั้งใจนะคะที่อยากจะมาทำงานแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มนะคะ ก็มีข้อมูลมาฝากกันนะคะ ก็ให้ทุกคนได้ตัดสินใจนะคะ ในการหางานต่างๆนะคะ ก็ไม่ได้บอกว่า ทุกคนจะได้ค่าแรงขั้นต่ำนะ คือทุกคนก็อาจจะมีสิทธิ์ได้ค่าแรงมากกว่านั้น แต่ว่าหลาย ๆ ที่ก็จ่ายเราน้อยกว่าค่าแรงขั้นต่ำนะทุกคน เพราะว่าเขาเห็นเราเป็นวีซ่านักเรียน เขาจ่ายเราเท่านี้ เอาไม่เอาอะไรเงี้ย บางทีเราเลือกไม่ได้ เราอยากทำงานเราก็ต้องเอานะ ถ้าถามว่าร้านที่เขาทำแบบนั้นผิดกฎหมายไหม ก็คือก็ผิดกฎหมายนะคะ แต่ว่าบางทีเราแบบเด็กนักเรียนเด็ก ๆ เลือกไม่ได้เนี่ยเขาจ่ายเท่านี้ก็เอาอะไรเงี้ยนะคะ ก็อยากให้เราเลือกร้านดีๆนะเวลาทำงานนะคะ ก็เป็นข้อมูลให้กับทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ฝนก็มีข้อมูลมาฝากทุกคนเพียงเท่านี้นะคะ ใครสนใจอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ แล้วฝนจะมาตอบให้ค่ะ หวังว่าข้อมูลวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ฝนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ฝนต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ